สวัสดีครับวันนี้ผมมีมาร์ชจะมารีวิวคีย์บอร์ดและเมาส์สุดเท่จากร้าน Geeky Shop กันครับมาเริ่มกันที่คีย์บอร์ดนะครับบอกเลยว่าเบามากๆนะครับหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยทำมาจากคาร์บอนหรือเปล่าเบาอย่างนี้พลาสติกล้วนครับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถเปิดไฟปิดไฟได้นะครับหลายๆคนถามว่าเปลี่ยนโหมดยังไงเปลี่ยนไม่ได้ครับแล้วก็เมาส์นะครับคือได้ทั้งคีย์บอร์ดและทั้งเมาส์นะครับเมาส์ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเบาไม่แพ้กับคีย์บอร์ดเลยนะครับเฮ้ยสงสัยอันนี้คาร์บอนหรือเปล่าคาร์บอนแน่ๆเลยพลาสติกเหมือนกันครับเมาส์กับคีย์บอร์ดที่แบบราคาประมาณนี้นะครับร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยส่วนใหญ่ใช้แค่เดือนเดียวก็พังแล้วนะครับบอกเลยว่าของร้าน Geeky Shop เนี่ยสอง สองวันนะครับเมื่อกี้นะครับที่ดูคีย์บอร์ดกันไปนะครับเฮ้ยปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงไหนกดล็อก Windows ยังไงฟังก์ชันเยอะแยะหรือเปล่าคือไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีฮะในส่วนของเมาส์นะครับปรับ ดี พี ไอ ได้หรือเปล่าปรับยังไงปรับได้สูงสุดเท่าไหร่ฮะไม่ต้องยุ่งยากเลยครับเพราะว่ามันปรับไม่ได้ฮะเจ้าคีย์บอร์ดเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับคือหลายๆคนเนี่ยเคยใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดมานะครับแล้วมันตกแล้วมันจะแบบเฮ้ยแตกหักเป็นรอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับยี่ห้อนี้ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าตกแล้วก็พังเลยครับ เอาละครับเมื่อกี้เป็นมุกนะครับทุกคนนะก็ราคานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับชุดเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดจากร้าน Geeky Shop นะครับก็บอกเลยว่าใช้ง่ายนะครับเบาด้วยเบาแบบเบามากๆนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงแบบเสียงดังเลยนะครับเนี่ยคือใช้แล้วแม่ไม่ดุแม่ไม่ด่าแน่นอนนะครับเสียงเงียบแล้วก็กดนิ่มสบายมากเลยนะครับก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับทุกคนดูดิคือสวยนะครับแล้วก็สัมผัสนี่ดีเลยครับสบายนิ้วสบายมือมากนะครับเพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดปุ่มยางนั่นเองนะครับก็ลองไปเลือกไปหาซื้อได้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับไว้ที่ใต้ description นะครับราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย